เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ฮะเรามาอยู่กับเกม Cookie Run Ovenbreak กันนะครับผม และในวันนี้ฮะผมจะมาเล่นสนามแข่งนะครับ จะมาแนะนำเป็น คู่นะครับคู่นี้แหละนะครับผมเป็นคู่แข่งคู่หนึ่งที่สามารถเอามาเล่นใน land 9 แบบต้นๆได้นะครับผม ช่วงถ้วยประมาณ 12,200 ถึง 15,500 ผมไม่มั่นใจว่าเกินกว่านี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าประมาณ 12,200 ถึง 15,500 เล่นได้นะครับผมไม่การันตีที่ 1 แต่ว่าการันตีว่าได้ 1 ใน 3 แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาเซตนี้ไปเล่นได้นะครับซึ่งเซตที่ว่านี่ก็คือเซต คุกกี้นักพยากรณ์นะครับผมกับสัตว์เลี้ยงมันเองก็คือเทียนหอม แล้วก็ผัดบัตรไอ้ทุยผัด 2 เป็นบูพายนะครับผมสมบัติเป็นไม้ตีไข่ครีมเยลลี่เครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็กล้องนะครับทุกอย่างตีสลักบวก6ถ้าใครที่มีของตามนี้เต็มนะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผม เซตนี้เนี่ยผมต้องแนะนำนิดนึงว่าต้องใช้ความเคยชินในการเล่นนะครับผมอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ว่าสู้เชื่อว่าสู้ความยากเนี่ยสู้บูไอพิงช็อกโก้ไม่ใช่บูพายพิงช็อกโก้ไม่ได้นะครับผมเพราะพิงช็อกโก้เนี่ยยากกว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ปวยเล้งอย่างเงี้ยนะครับผมไอพวกนี้ยากกว่านะครับผมแต่เซตนี้ก็เล่นได้นะครับผมไม่ได้ยากมากเล่นฝึกสัก 3-4 รอบก็ได้เดี๋ยวก็ชินละนะครับมันต้องเล่นเอาชินมือนะโอเคนะครับมาเรามาลุยกันเลยนะครับ ผมโชว์ให้ดูนะครับผมว่าเซตนี้สามารถสู้เซตคนอื่นได้เนี่ย นะครับผมไอ้พวกแบบ เขาเรียกอะไรนะมูสราสเบอร์รี่บูพายแสงจันทร์เนี่ยนะครับผมแซนด์วิชตบให้หมดเลยนะครับผมแต่ดูนะครับผมเซตนี้ไปเล่นได้จริงนะครับผมสกอร์อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้แต่ว่าก็ถือว่าเก่ง นะฮะ เซตนี้นะครับมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับอย่างที่บอกครับว่าข้อดีเนี่ยไอ้ข้อเสียเนี่ยคือมันเล่นยากอะแต่ส่วนของข้อดีมีไหมมันมีนะครับผมถามว่ามันคืออะไรนะครับข้อดีก็คือเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่วิ่งค่อนข้างนานพอสมควร นะเพราะว่าด้วยความที่ว่า skill ของตัวคุกกี้เนี่ยนะครับไอเจ้าคุกกี้เยลลี่คุกกี้เสียงทายของคุกกี้นักพยากรณ์เนี่ยนะครับมันมีการฟื้นฟูเลือดนะครับถึงแม้จะนิดเดียวแต่ว่ามันก็มาทีนะครับผมซึ่งนั่นทำให้เซตนี้เนี่ยไปได้ค่อนข้างไกลนะครับผมก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับผม พอจะสู้กับคนอื่นได้นะครับในเรื่องของความไกลนะครับ แต่ว่า เซตนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า เน้นความสม่ำเสมอของสกอร์นะครับผมก็คือเซตนี้เนี่ยจะไม่เน้นสกอร์แบบสูบเดียวทีเดียวแต้มเยอะนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ โอเคนะครับ เราเข้าสู่ stage 2ของเกมแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สวนผักนะครับผมของ land 9นะ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันหรือเปล่าชนไปแล้วนะครับผม อันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมผมสั่งใส่ไอ้เครื่องยนต์มาด้วยนะเพราะว่ามันกันชนได้นะฮะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบเหมือนผมหรือเปล่าแต่ว่า ผมชอบเพลงของ land 9นะครับผมเพราะว่าเพลงมันน่ารักดี นะเพลงมันแบบให้ feel ออกแนวไงดีชิวๆขี้เล่นเนาะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเซตสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหรือว่าเริ่มได้สักพักนะครับหรือว่าปั้นตัวจนเสร็จแล้วโดยไม่มีจุดหมายนะครับผมก็เซตนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะฮะ โอเคครับเราเข้าสู่ stage ของปวยเล้งแล้วนะฮะ ตรงนี้โดดดีๆนะครับพยายามดูเส้นเยลลี่นะครับผมดูเส้นก่อนที่มันจะโดนถ่ายรูปหรือว่าโดนดูดอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้2 step นะครับผม โอเคนะฮะ โดดข้ามนะฮะ ถ้าเจอพวกถุงเยลลี่เล็กๆเนี่ยนะครับของคุกกี้พยากรณ์เนี่ยโดดข้ามไปเลยนะครับเอาถุงใหญ่นะครับผม เพราะว่าในคำพยากรณ์ก็บอกอยู่ครับว่าให้เราเสียสละเพื่อสิ่งที่ดีกว่า นะฮะตรงนี้โดดนะครับรัวๆเลย โอเคนะฮะ เห็นไหมครับสกอร์เนี่ย194ล้านแล้วฮะสกอร์อย่างไวเลยนะครับผมตัวนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเจ้าเทียนหอมนี่ก็เป็น key สำคัญนะครับผมถ้าเวลเต็มแล้วเนี่ยก็เวลาแสดงผลเนี่ยนะครับก็ครั้งละ15ล้านตรงนี้ชนไปแล้ว1ทีนะครับไม่เป็นไร เรายังมีไอ้นี่อยู่นะฮะไอ้ตรงตะกี้เนี่ยผมจะบอกว่าให้ กระโดดค่อยๆกระโดดไปนะครับ ซึ่งมันจะได้นี่มากกว่า โอเคนะครับถ้าค่อยๆกระโดดไปเนี่ยมันจะได้ไอ้เจ้า item รองเท้าติดปีกกันนั่นแหละนะครับผมที่ทำให้เราโดดได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับมันจะดีกว่านะฮะแต่ผมเองกระโดดไม่ได้นะครับผม เรียกได้ว่า land 9เนี่ยเป็น land ที่ ถามว่ายากไหมไม่ยากเท่าไหร่ นะครับผมถ้ารู้ trick ไม่ค่อยยากนะฮะ แต่ว่า จะเล่นให้คล่องมือเนี่ยแหละนะครับจะเล่นให้รู้ trick แล้วเนี่ยจะเล่นให้คล่องมือเนี่ยแหละมันยากตรงนี้นะครับผม โอเคครับตอนนี้263ล้าน64ล้านแล้วนะฮะ โอเคนะครับตะกี้ถ้าล่วงนี่คือ ก็คะแนนหายไปเลยนะครับผมตัวข้อเสียของตัวนี้ผมลืมบอกนะครับว่า เป็นตัวที่ เขาเรียกว่า เป็นตัวที่ คะแนนเนี่ยถ้าเกิดชนหรืออะไรเนี่ยนะครับผม เขาเรียกว่าความแกว่งของคะแนนจะสูงมากนะครับถ้าเกิดมันเกิดการชนหรือว่าเกิดการแบบว่าไอ้นี่ขึ้นนะครับผมตรงนี้โดดยื้อนิดนึงนะครับผมโอเค ยังไงก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชนเลยเนี่ยถ้าไม่ชนให้ไอ้เจ้า ไอ้เนี่ยนะครับผม ถ้าไม่ชนให้ ไอ้เครื่องยนต์เนี่ยนะครับผมแบบการลมของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับทำงานเลยเนี่ยนับยังไงก็ยังไงบูพายไม่ต้องโดดยื้อด้วยซ้ำนะครับผมใช้ skill รอบสุดท้ายทันตะกี้ก็กระโดดยื้อนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะได้แบบว่าทำให้ skill มันน่ามีความมั่นมีความชัวร์ในการออกอะนะครับแบบออกได้แน่นอนนะครับผม skill ครั้งสุดท้ายนะฮะ นี่ครับมาแล้วฮะคนแรกนะครับผมแซนด์วิช345 ล้านโอ้ยเบเบนะครับผม นี่เลยนะฮะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเป็นไงครับแป๊บเดียว โอเคนะฮะ ตรงนี้สามารถปั่นสกอร์ได้สุดๆประมาณ350นี่ฮะ360 ล้านนะครับผมถ้าเกิดชนหรือว่า เขาเรียกว่า ไอชนหรือว่าเก็บไม่ใช่ชนดิเขาเรียกว่าเก็บเยลลี่แบบขาดไปเยอะนะครับสกอร์มันจะหายไป นี่ฮะ360 ล้านนะครับผมสกอร์อยู่ที่อันดับ3นะฮะ เป็นเซตที่ผมค่อนข้างการันตีครับว่าสู้กับ คนใน land หลังๆได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่อันดับ3นั่นแหละนะครับแต่ถ้าพลาดก็ เป็นบทเรียนนะครับผมว่า น่าจะได้แค่ประมาณ 1,200 นะครับผมก็ต้องหนีไปใช้เซตอื่นแล้วทีนี้มีเซตไหนอีกที่เอาไปเล่นใน land 9ได้นะครับผมเซตที่คนยังคงใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเซตนี้ฮะเป็นเซตแซนด์วิชนะครับผมส่วนสมบัติเนี่ยจะใช้เป็นสมบัติชิปไอออนนะครับผมกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น สมบัติ อยู่ไหนวะ ดาบนะครับผม นะครับอันนี้เป็นเซตที่คนเขาใช้กัน ข้อดีของเซตนี้ก็คือมันเล่นง่ายนะครับผมเซตนี้เล่นง่ายไม่ต้องยื้ออะไรเลยนะครับแต่ข้อเสียคือเซตนี้เนี่ยของต้องเต็มหมดนะครับถึงจะ375ล้านขึ้นนะฮะอย่างคนเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง นี่ไอ้381ล้านเนี่ยนะเห็นไหมของเขาเต็มหมดนะครับผมเขาเลยเล่นได้นะครับผมสุดๆก็ประมาณนี้ นะครับดูนะครับผมบอกแล้วว่าเซตนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ครับ360ล้าน นะฮะ <coughs> ยังสู้กับคนใน land หลังๆได้อยู่นะครับแต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะสู้ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเคนะครับส่วนไอ้คู่นะครับผมถ้าเกิดสมมติคนที่มีของครบแต่ไม่รู้ว่าland 9เขาเล่นกันยังไงนะครับผมเขาใช้ตัวไหนไปทำแต้มกันนะครับก็เนี่ย1เซตเลยนะครับผม380ล้าน ส่วนเซตที่มาแรงอีกเซตหนึ่งนะครับแต่ว่าเล่นยากมากก็คือ combo นี่ฮะ combo พิงช็อกโก้กับเยติหิมะนะครับผมโดยใช้ ตัว สมบัติเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นชิ้นส่วนตำราเวทมนต์นะครับ ผมไม่มั่นใจอ่ะน่าจะใช้เป็นอันนี้มั้งใช้เป็นลายแทงแล้วก็อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมระหว่างลูกแก้วแห่งแสงไอ้เนี้ยลูกแก้วเนี้ยกับคิ้วไฟฟ้าช็อตหรือไม่ก็ดาบ ไอ้ดาบเนี้ยนะผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้อันไหนกันนะผมอันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเซตนี้นะแล้วก็เซตสุดท้ายครับผมที่เขาใช้กันอยู่ก็คือเป็นดราก้อนคุกกี้สับปะรดนะครับกับสัตว์เลี้ยงของมันนะบัตรผัดสองเป็นบูพายตลอดกาลนะผมใครๆก็ใช้นะครับผมแล้วก็ สมบัติเนี่ยนะครับจะเป็นสมบัตินี่ฮะจะเป็นสมบัติเครื่องยนต์นะครับผมเป็นดาบนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นหนังสติ๊กนะครับผม ทุกอย่างบวก6หมดนะครับผมตีสลักบวก6หมดนะครับผมจะได้สกอร์ประมาณ400กว่าล้านนะครับผมเพราะว่าดราก้อนคุกกี้สับปะรดเป็นตัวละครหนึ่งนะเป็นคุกกี้ตัวหนึ่งที่มีคะแนนโหดมากแล้วก็เอฟเฟกต์อลังการมากเช่นกันนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิป เซตแนะนำเซตนะครับผมเอามาเล่นใน land 9สำหรับคนที่ยังไม่ถึงนะครับผมเอาไปเล่น land 8ก็เล่นได้นะครับผมเล่น land 8นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยนะครับผมที่เพิ่งมาเล่นจริงๆเนี่ยแล้วแบบอยากได้ตัวที่แบบทำแต้มบนหัวเลยสู้กับคนอื่นได้จริงๆเลยนับแนะนำเป็นแซนด์วิชกับสัตว์เลี้ยงของมันนะครับผม ไม่ใช่นี้อันนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงมันนี่สัตว์เลี้ยงมันเป็นตัวนี้เฮ้ย โถยเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนี่กับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ปั้นผัด2เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากนะปั้นบูพายอย่างเดียวเลยเพราะว่าบูพายเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถเล่นผัด2ได้ดีมากๆนะครับผมเล่นอยู่ค้างตำแหน่งผัด2เลยครับไม่ว่าจะเป็น patch ไหนตอน patch ไหนก็ตามนะครับผมตั้งแต่ patch ผักปวยเล้งแซนด์วิชจนมาถึงดราก้อนคุกกี้ มะม่วงก่อนก็ได้มะม่วงก่อนแล้วก็ดราก้อนคุกกี้สับปะรดเนี่ย นะครับยังไงบูพายก็ยังคงอันดับเป็นผัด2ที่ดีที่สุดอยู่ดีนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ